มีแฟนคลับมาด้วยนะฮะน้องเสือนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับครอบครัวพ่อแม่เพื่อนๆแขกรับเชิญทุกท่านและสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็อยากจะบอกเลยว่าทุกคนดูหล่อดูสวยกันมากๆนะครับ ขอบอกเลยครับขอบคุณทุกคนเลยครับขอบคุณที่มาตามธีมครับ วันนี้เป็นวันที่เรามาฉลองความสุขและความรักของไม่ใช่แค่ของสามีภรรยาคู่นี้นะครับแต่ของเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาร่วมกันในงานวันนี้ครับ ผมว่าถ้าไม่มีเพื่อนๆทุกคนเราก็คงไม่ได้อยู่จุดนี้หรอกครับ โอเคครับ อยากจะบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ผมรู้สึกยินดีอย่างยิ่งเลยที่ได้มีโอกาสมาจัดงานแบบนี้คือผมอยากจะเห็นภาพแบบนี้อยากจะเห็น moment นี้มานานมากครับคือมันเป็นอะไรที่ผมเห็นในหนังในอะไรฝรั่งแบบนี้ครับแล้วก็ได้มาจัดได้มาเห็นจริงๆก็รู้สึกสุดยอดจริงๆก็ต้องขอบคุณพี่อั๋นแล้วก็ทีมงานสาวุธเวดดิ้งด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีทีมพี่เขาผมก็คง จัดงานนี้คนเดียวไม่ไหวนะครับ ครับครับครับ ขอพูดถึงเรื่องครอบครัวนิดหน่อยครับก็ ครอบครัวเรา ไม่อยากยาวครับก็เพื่อนๆก็รู้ดีว่า เราผ่านอะไรกันมาเยอะใช่ไหมครับ เรา มีปัญหาอะไรกันเยอะแยะเลย ตลอดชีวิต แต่ก็ มันเป็นเรื่องในอดีตครับเรื่องที่ผ่านมาแล้วคือผมคิดว่าเราไม่ควรที่จะกลับไปมองข้างหลังเราควรจะมองข้างหน้าอย่างเดียว ใช่ไหมครับผมก็เลย รู้สึกดีมากเลยที่ รู้สึกภูมิใจกับพ่อกับแม่ครับรู้สึกภูมิใจกับน้องๆสองคนด้วยครับที่ อดทนมาได้กับ เรื่องร้ายๆที่ผ่านมาอะไรแบบนี้แต่ว่าก็หวังว่าทุกอย่างจะ smooth นะครับหลังจากวันนี้ใช่ครับ ยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะครับ ขอพูดถึงความรู้สึกของผมในวันนี้นะครับ คือ ผมจัดงานนี้มาเป็นของขวัญให้กับพ่อกับแม่แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ให้ความสุขกับพวกเราในชีวิตของเรานะครับ ผมถ้าจะรวบรวมความรู้สึกของผม ให้เป็นคำคำเดียวจะใช้คำว่าพอใจนะครับหรือว่าคำภาษาอังกฤษก็เรียกว่า satisfied นะครับคือผมเลือกที่จะใช้คำนี้เพราะว่า ผมเห็นภาพนี้แล้วผมเห็นทุกคนมา รวมกันทุกคนตอนนี้ก็รู้สึกพอใจมากๆแล้วคือไม่อยากได้อะไรมากไปกว่าความรู้สึกตอนนี้แล้วเลยเลือกใช้คำนี้ ครับ ก็ขออวยพรนิดหน่อยนะครับขออวยพรนิดหน่อยก็ ผมรักพ่อแม่มากครับ รักเพื่อนทุกคนมากครับ ขอให้พ่อกับแม่มีความสุขมีความรักกันตลอดชีวิตนะครับแล้วก็หวังว่าเราจะมีความสุขเรื่อยๆไปพ้นกับปัญหาทุกอย่างนะครับ นะครับก็ ขอให้ทุกคนสนุกนะครับวันนี้ ไม่รู้ว่าเฮียอ้ำเอาเหล้ามากี่ลังครับ ก็อย่าเพิ่งเมาครับ งานเพิ่งเริ่ม โอเคครับ แค่นี้ครับ Let's party.